ตัวใบขัดไม้ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับฟันของตะไบขัดไม้นะครับ หรือพูดง่ายๆ มันก็คือตะไบขัดไม้นั่นแหละ แต่ตัวนี้เขาทำมาเพื่อใช้ร่วมกับเครื่องเจียโดยเฉพาะนะครับ เพื่อมาแทนที่การขัดด้วยมือแบบเดิมนะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้เราเบาแรงได้ดีกว่าที่เราใช้ตะไบมือมานั่งขัดนะครับ เพราะการใช้ตะไบมือมานั่งขัดเนี่ยมันทั้งเหนื่อยและเสียเวลาเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ข้อเสียของตัวนี้ก็คือเนื้องานที่เราจะได้มันจะไม่เนียนละเอียดเหมือนกับเราใช้กระดาษทรายซ้อนนะครับ ใบตัวนี้มันเหมาะเอาไว้ขัดเปิดหน้า หรือเอาไว้ขัดแต่งขึ้นทรงพวกงานแกะสลักหรือทำพานท้ายอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ ไม้ที่ผมได้เอามาลองขัดในคลิปเนี่ยจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นเนื้อไม้ของตะเคียนทองนะครับ แล้วดูการกินเนื้อไม้ของตัวใบขัดตัวนี้นะครับ ถือว่ากินได้คมและค่อนข้างที่จะเร็วเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครนะครับที่ได้ทำงานเกี่ยวกับงานไม้บ่อยๆเนี่ย แล้วอยากจะหาใบขัดไม้เอาไว้ขัดขึ้นทรงแบบหยาบๆแล้วใช้ตัวใบทราย